วันที่ขอมาอยู่ด้วยคิดว่าจะมาตายพร้อมกันเปิดใจนักร้องหนุ่มรักจริงอั๋นเมียป๋าต๊อกน้ำตาคลอวันวิกฤตหวิดจะเสียชีวิตซึ้งน้ำใจหม่ำจ๊กมกช่วยเหลือลั่นมึงตายไม่ได้นะอั๋นชุลีพรทรัพย์สำรวยภรรยาป๋าต๊อกล้อต๊อกตลกดังในตำนานควงคู่บาสจุฑาเทพนักร้องหนุ่มวัย 34 ปีอายุอ่อนกว่า 26 ปีสามีเด็กที่คบหากันมาเป็น10 กว่าปีและพิสูจน์รักจริงด้วยการแต่งงานกันมาได้4 ปีแล้ว ในรายการคนดังนั่งเคลียร์โดยตอนหนึ่งถามถึงเหตุการณ์สามีเคยร้องห่มร้องไห้กลัวเมียจะตายอั๋นเปิดใจช่วงโควิดหลังจากที่ค่อมน้าค่อมชวนชื่นเสียไปหนูก็เป็นต่อเลยลงปอดคิดว่าไม่รอดแล้วยังไงก็ตายก็แบ่งสมบัติแล้วโทรหาลูกสาวแต่ไม่ได้แบ่งให้บาสเลยแต่บอกลูกแบ่งรายได้ให้บาสวันละพันเพราะยังไงเขาก็ดูแลแม่จนแก่แล้วเราไม่ใจดำขนาดไม่ให้เพราะเขาไม่เอาเองเขาจะบอกหนูเสมอแบ่งสมบัติให้ลูกเลยถามบาสร้องไห้ใช่ไหมตอนนั้นบาสตอบว่ากลัวเขาจะเสียชีวิตอั๋นตอนนั้นเขายังไม่ลงปอดก็โทรมาเสียงสั่นๆขอไปอยู่ด้วยยอมติดขอไปอยู่กับคุณครั้งสุดท้ายวันหนึ่งผมตรวจลงปอดเลยขอหมอมาอยู่ห้องเดียวกันอั๋นเผยเขาทำกับข้าวหาข้าวให้กินเช็ดตัวแล้วบอกคุณอย่าจากบาสไปนะคุณอย่าตายนะบาสอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณบาสเล่าอีกว่าตอนนั้นคิดว่าจะเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วเขาก็ลงปอดแล้วเป็นโรคประจำตัวโรคหอบความดันผมนอนฝันไปว่าคงไม่ได้อยู่ด้วยกันอั๋นบอกว่าเลยขอมาอยู่ด้วยมาตายพร้อมกันหนูขอโรงพยาบาลคำว่าเมียล้อต๊อกนี่แหละหนูเป็นเมียป๋าต๊อกขออนุญาตเอาแฟนมานอนด้วยหมอก็บอกเราอาการหนักฝ้าลงปอดหมดแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่รอดแล้วแต่มันรอดมาบอกลูกลูกร้องไห้ตลอดบอกแม่หนูเผาแม่ไม่ได้หนูขอมาเจอแม่ได้ไหมคุณหม่ำจ๊กมกน่ารักมากพอเขารู้ว่าเราเป็นเขาพูดว่ามึงตายไม่ได้นะป่าต๊อกเขายังไม่อยากเอามึงไปนะเขาโทรมาทุกวันกับคุณมดภรรยาหม่ำให้กำลังใจ อยากกินอะไรโอนเงินให้กินอั๋นเล่าถึงหม่ำน้ำตาคลอคลิปเต็มรายการ